สวัสดีค่ะทุกคนแบม Boodogyoga นะคะ คลาสวันนี้ค่ะเป็นคลาสวันที่ สิบเอ็ด แล้วเราใช้ผนังใช้บล็อกนะคะ เป็นอุปกรณ์ช่วยเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีเสื่อคู่ใจของทุกคนนะคะ ซึ่งวันนี้นี่เราจะโฟกัสในการหด hamstring ค่ะ แล้วก็โฟกัสสำคัญที่จะทำให้เราสามารถยกขาขึ้นไปได้ก็คือการหมุนต้นขาด้านในเข้านะคะ ก็คิดว่าทุกคนเริ่มจะมีความเข้าใจมากขึ้นแล้วแน่นอนในเรื่องของ anatomy แล้วก็ในการทำความเข้าใจร่างกายของตัวเอง จะสังเกตเห็นได้มากขึ้นว่าขาข้างขวาขาข้างซ้ายมีการทำงานที่แตกต่างกันค่ะ ค่อยๆพัฒนาแล้วก็ค่อยๆเอ่อเรียนรู้นะคะ เข้าใจร่างกายของตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถเพิ่มความมั่นใจในการฝึกโยคะไปได้มากขึ้น โดยเฉพาะในท่า Headstand ที่เราพยายามจะฝึกกันตอนนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกในการฝึกคลาสในวันนี้ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่ยังยกขาขึ้นมาไม่ได้ อย่างน้อยนะคะ ให้ภูมิใจไว้ว่าเราเนี่ยได้เริ่มแล้ว แล้วก็เริ่มมาไกลแล้วด้วย ก็พยายามไปเรื่อยๆค่ะ แบมเชื่อว่า อันดับหนึ่งที่ทุกคนจะต้องสนใจเลยก็คือร่างกายของเราจะต้องปลอดภัยในการฝึกนะคะ ก็ยังคงมีความปลอดภัยแล้วก็ ใจดีกับร่างกายตัวเองมากๆในการฝึกค่ะ อันดับสองก็คือเรา มีพื้นฐานนะคะที่ค่อยๆเรียนรู้ anatomy ของตัวเอง เรียนรู้ลมหายใจ แล้วก็การมีโฟกัสอยู่กับท่า แล้วก็การมีสติอยู่กับท่าของเรานะคะ ก็มันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ เป็นกำลังใจให้อีกเหมือนเดิมมากๆเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนสามารถฝึก Headstand ไปได้อย่างปลอดภัย แล้วก็สามารถใช้ท่า Headstand นี้ในการ flow ท่า ในการฝึกโยคะแบบคลาสอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของทุกๆคนค่ะ ก็วันนี้คลาสจะเป็นยังไงนะคะ เราไปเจอกันในคลาสได้เลย เริ่มในท่านอนนะคะทุกคน ชันหัวเข่าทั้งสองข้างขึ้นมาค่ะ กางขาออกจากกันประมาณช่วงสะโพกหรือกว้างกว่าช่วงสะโพกนิดนึง แล้วเก็บเข่าทั้งสองข้างชิดติดกันไว้ กางแขนไว้ข้างๆลำตัวค่ะ หลับตาแล้วหายใจเข้าออกทางจมูก สังเกตร่างกายดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเวลาที่เราหายใจเข้าออกค่ะ หายใจเข้าทางจมูกลึก ซี่โครงขยายท้องพองกันเติมออกซิเจนให้เต็มปอด รู้สึกถึงการเหยียดยืดตั้งแต่กลางศีรษะไปจนถึงช่วงก้นกบของเรานะคะ กระดูกสันหลังเหยียดยืดให้ยาวๆเลย แล้วหายใจออกค่ะ เก็บหน้าท้องเข้ามาค่ะ หน้าท้องทำงาน แล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจมาที่ปลายจมูก แล้วกดทุกอย่างลงไปบนพื้น ปล่อยแขน ปล่อยแกนกลางลำตัวนะคะ ให้สบายๆลงไปบนพื้นเมื่อเราหายใจออก สังเกตดูนะคะว่าหลังล่างของเราค่ะเป็น curve ธรรมชาติลอยขึ้นมาจากพื้นนิดนึงไหม พยายามรักษาโค้งนั้นไว้นะคะ เป็น curve ธรรมชาติค่ะ ใครที่รู้สึกว่าหลังล่างเราแฟลตลงไปกับพื้นนะคะ เวลาที่เราหายใจเข้าลองกระดกก้นกบนิดนึงได้ค่ะ curve นั้นมันจะลอยขึ้นมาสูงจากพื้นกว่าปกติอีกนิดนึงค่ะ แล้วหายใจออกขมวท้องเก็บซี่โครงค่ะ curve นั้นจะแฟลตลงไปนะคะ ใกล้ๆกับพื้นมากขึ้น แต่ว่าไม่แตะพื้นนะคะ ทิ้งไว้ให้เป็นโค้งธรรมชาติไว้ หายใจเข้าทางจมูกลึก ออกทางจมูกยาว โอเค จากนี้นะคะ ค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าๆค่ะ ผ่อนคลายหัวไหล่ เหยียดยืดแกนกลางลำตัวให้ยาวแล้วเรางอหัวเข่านะคะ ดึงเข่าเข้ามาใกล้อกกางแขนทั้งสองข้างไปหาด้านข้าง งอข้อศอกไว้นะคะ เอาหลังมือแตะลงไปบนพื้น หายใจเข้าทางจมูกลึกกระเบนเหน็บ กระแตะพื้นได้กัน เราพยายามนะคะ กระดกก้นค่ะ หลังล่างจะมี curve มากขึ้น แล้วหายใจออกดึงเข่าเข้ามาจนหลังล่างแฟลตลงไปกับพื้น ม้วนก้นกบช่วยได้ แล้วเราค่อยๆโน้มขาไปทางด้านขวา หันซ้ายค่ะ เหยียดยืดแกนกลางลำตัว เหยียดยืดช่วงหัวไหล่แล้วก็ช่วงคอไปด้วยค่ะ หายใจเข้าลึก ออกยาวๆ ทุกลมหายใจเข้านะคะ ยืดกระดูกสันหลัง กลางศีรษะจนถึงก้นกบเลย หายใจออกนะคะ เก็บหน้าท้อง เก็บซี่โครงค่ะ หน้าท้องทำงานแล้วบิดได้เยอะขึ้น หายใจเข้าลึก ออกเกร็งหน้าท้องบีบต้นขาด้านในกลับมาตรงกลาง Easy Twist ทางด้านซ้ายมั่งหายใจเข้าลึกค่ะ ออกดึงเข่าเข้าหาอก ม้วนก้นกบแล้วบิดซ้ายเลย หันขวานะคะ กดไหล่ลงพื้นยืดคอให้ยาวค่ะ หายใจเข้าก้นกบยืดจนไปจนถึงแกนกลางของศีรษะของเรานะคะ กระดูกสันหลังเหยียดยืด เปิดอกให้กว้างๆ ท้องขยาย ออกเขม่าท้องค่ะ กดหัวไหล่ลงพื้น บีบต้นขาด้านในให้แน่นๆ ค้างท่าไว้ หายใจ หายใจเข้าทางจมูกให้ลึกค่ะ บีบต้นขาด้านในแน่นแล้วหายใจออกกลับมาตรงกลางช้าๆ จากตรงนี้นะคะ มือจับไปที่โคนขาด้านหลังน่องหรือว่าขอบเท้าด้านนอกก็ได้ Happy Baby ค่ะ กดไหล่ลงดึงกระเบนเหน็บแตะพื้นเหยียดยืดกระดูกสันหลัง หายใจเข้าทางจมูกลึก ออกทางจมูกยาวๆ เหยียดยืดกระดูกสันหลังนะคะ ใครรู้สึกว่าออกแรงได้เยอะขึ้นพยายามหากระดกก้นให้มากขึ้น เพิ่มความโค้งที่หลังล่างนะคะ ธรรมชาติของความโค้งที่กระดูกสันหลังของเราค่ะ ได้เยอะขึ้นแล้วใช้ฝ่ามือฝ่าเท้าดันกันให้เยอะเลยขนานฝ่าเท้าขึ้นไปกับเพดานทางด้านบน หายใจเข้าทางจมูกลึก ออกทางจมูกยาวๆ มือขวาจับเท้าขวาไว้ค่ะ ปล่อยขาซ้ายลงไป <coughs> จะกระดกปลายเท้าด้านซ้ายหรือพอยปลายเท้าซ้ายก็ได้นะคะ มือข้างซ้ายจับปลายเท้าปลายจับไปที่หัวเข่าด้านขวาค่ะ ปลายเท้าขวาแตะไปที่ต้นขาด้านใน Spine Twist ยืดหลังหายใจเข้าลึกเปิดอกให้กว้างค่ะ ออกค่อยๆ บิดลำตัวหันขวา กดหัวไหล่และข้อศอกลงพื้นก่อน หายใจเข้าอีกทีนึง ไม่ปล่อยให้ไหล่ยกขึ้นมาแล้วนะคะ หายใจออกบิดลำตัว กดเข่าขวา แตะพื้นได้ แตะพื้นเลย หายใจเข้าลึกก้นกบ ยืดศีรษะออกจากกันกระดูกสันหลังยาวมาก ออกขมับท้องเก็บซี่โครงแล้วบิดได้มากขึ้นค่ะ ค้างท่าไว้หายใจ กลับมาตรงกลางสลับข้างเหยียดขาข้างขวา ดึงเข่าข้างซ้ายเข้ามา มือขวาจับเข่านะคะ ปลายเท้าซ้ายแตะต้นขาด้านในขาขวา กางข้อศอกด้านซ้ายออกหายใจเข้ายืดหลังอกเปิด หายใจออกหากเกร็งหน้าท้องกดไหล่ลงแล้วบิดลำตัวหายใจเข้าลึก ออกเข้ามาท้องแล้วบิดได้มากขึ้นไหม พยายามนะอีกทีหนึ่ง ไม่ยกไหล่ซ้ายขึ้นมาจากพื้นค่ะ แล้วหายใจออกกดเข่าลงไปได้เยอะขึ้น รู้สึกในการเหยียดยืดลองสังเกตดูนะคะ ข้างซ้ายข้างขวามีความแตกต่างกันไหมเวลาที่เราบิดลำตัวค่ะ ทุกลมหายใจเข้าเหยียดยืดกระดูกสันหลัง หายใจออกกดไหล่ซ้ายลง ค้างท่าไว้หายใจ แล้วกลับมาตรงกลาง มาเลยดึงเข่าเข้าหาอกนะคะ โยกหลังได้ ซ้ายขวา นวดกล้ามเนื้อหลังที่เราเหยียดยืดไปเมื่อกี้นิดนึงค่ะ ดึงเข่าชิดอกนะ หายใจเข้าทางจมูก กระเบนเหน็บแตะพื้นยืดอก กระดกก้นนะคะ หายใจออกม้วนก้นกบ หลังล่างแตะพื้นค่ะ โค้งหลังศีรษะแตะไปที่หัวเข่าได้ หนึ่ง หายใจเข้า กระดกก้น กระเบนเหน็บแตะพื้น หายใจออกค่ะ ม้วนก้นกบ หลังล่างแตะพื้นยกศีรษะ สอง หายใจเข้า กระดกก้นเปิดอก หายใจออกม้วนก้นกบ ยกศีรษะหน้าผากแตะเข่าค่ะ สาม แล้วหายใจเข้ากระเบนเหน็บแตะพื้นอกเปิด หายใจออกม้วนก้นกบยกศีรษะค่ะ สี่ อีกทีหนึ่งสุดท้ายหายใจเข้าค่ะ กระดกก้น หายใจออกม้วนก้นกบเก็บคางแล้วค้างท่าไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ผ่อนคลาย เก็บเข่าขวาไว้เหยียดขาข้างซ้ายนะคะ มากดไหล่ลงยืดอกค่ะ มือซ้ายจับเข่าขวา ฝ่าเท้าขวาแตะไปที่หน้าขาซ้าย แล้วเราค่อยๆบิดลำตัวกดหัวไหล่กดข้อศอกขวาค่ะ แตะพื้นไว้ แล้วค่อยๆพับหัวเข่าทางด้านซ้าย มือขวาจับปลายเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้ายืดหลังกดไหล่ขวาลง หายใจออกนะคะ ไม่ปล่อยให้ไหล่ขวายกขึ้น เรากดเข่าด้านขวาแตะพื้น ช้าๆ ไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรค่ะ เอาเท่าที่เราไหวนะ หายใจแล้วค้างท่าไว้ กระดูกสันหลังยืด อกเปิด หายใจเข้าค่ะ ออกยาวๆกลับมาตรงกลางสลับข้าง เหยียดขาข้างขวา ดึงเข่าข้างซ้ายค่ะ มือขวาจับเข่าซ้าย ฝ่าเท้าข้างซ้ายแตะไปที่หน้าขาด้านขวา แล้วเราค่อยๆบิดตัวงอข้อศอก หัวไหล่ซ้ายแตะพื้น พับเข่าด้านขวา มือซ้ายจับปลายเท้าได้จับ บีบสะบัก ยืดอกหายใจเข้าลึก ไม่ปล่อยให้ไหล่ยกขึ้นมาจากพื้นนะคะ หายใจออกแล้วค่อยๆบิดช้าๆหายใจเข้า ออกเขม่าท้องค่ะ หลังยืด อกเปิดกว้าง รู้สึกในการบิดลำตัว แล้วกลับมาตรงกลาง มาเรากอดเข่าเข้าหาอกนะคะ โยกลำตัวไปมาซ้ายขวาอีกทีหนึ่งได้ กดไหล่เกยหูยืดคอให้ยาวๆค่ะ จากตรงนี้นะคะ เราจะค่อยๆประสานมือ ยกศีรษะขึ้นมาค่ะ เอามือไปไว้ตรงท้ายทอย ยกขาทั้งสองข้างขึ้นไปข้างบนเพดาน หายใจเข้าทางจมูกลึก หายใจออกนะคะ ปล่อยขาข้างขวาลงไปขนานกับพื้น บีบต้นขาด้านในเข้าหากันค่ะ แล้วพยายามหมุนปลายเท้าด้านขวาเข้ามาหาแกนกลางลำตัว หรือหมุนปลายเท้าด้านขวานะคะ เข้ามาหาข้างซ้ายขาข้างซ้ายค่ะ อึบ ดิตรงนี้นะ แล้วเราหายใจเข้าครั้งต่อไปงอเข่าซ้าย ม้วนก้นกบช่วยได้นิดนึงนะคะ หายใจเข้าลึก แล้วหายใจออกค่ะ เราพยายามเกร็งหน้าท้องม้วนก้นกบได้มากขึ้น ยกศีรษะขึ้นมา แตะหัวเข่า แล้วหายใจเข้ายกขาทั้งสองข้างขึ้นไปข้างบนเพดาน ไปต่อด้วยกันแบบนี้นะคะ อีกห้าเซตค่ะ หายใจออกปล่อยขาข้างซ้าย บีบต้นขาด้านใน หมุนปลายเท้าซ้ายเข้ามาหา ขาข้างขวาค่ะ ต้นขาด้านในทำงาน แล้วหายใจเข้างอหัวเข่าขวา หายใจออกนะคะ ม้วนก้นกบ ยกศีรษะขึ้นมาแตะไปที่หัวเข่า หายใจเข้ายกขาทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกค่ะ ปล่อยขาขวา หายใจเข้างอเข่าซ้าย ต้นขาด้านในบีบเข่า แล้วหายใจออกยกศีรษะม้วนก้นกบ แตะกันหายใจเข้ายกขาทั้งสองข้างขึ้น มาอีกสามเซตนะคะ หายใจออกปล่อยขาข้างซ้ายลงค่ะ ต้นขาด้านในทำงานหมุนต้นขาด้านในขาซ้ายค่ะ เข้ามาหาแกนกลางลำตัว ดีแล้วหายใจเข้างอเข่าขวา หายใจออกม้วนก้นกบยกศีรษะขึ้นมา หายใจเข้ายกขาทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกปล่อยขาข้างขวาลงค่ะ ตรงนี้หายใจเข้างอเข่าซ้าย ต้นขาด้านในทำงานนะ หมุนต้นขาด้านในเข้าค่ะ แล้วหายใจออกยกศีรษะม้วนก้นกบ อึ๊บ หายใจเข้าลึกยกขาทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ปล่อยขาข้างซ้าย หายใจเข้างอเข่าขวา อย่าลืมหมุนปลายเท้าซ้ายเข้ามาหาขาข้างขวาค่ะ ต้นขาด้านในทำงานแล้วหายใจออก ม้วนก้นกบ ยกศีรษะขึ้นมา แล้วหายใจเข้ายกขาทั้งสองข้างขึ้น โอ้ เราปล่อยแขนนะคะ งอเข่ายกลำตัวไปมาซ้ายขวาได้ เดี๋ยวเราจะ rock and roll ขึ้นไปเจอกันในท่าอุทนาสนะค่ะ มือจับโคนขาด้านหลัง หายใจเข้ายกสะโพก หายใจออกวางฝ่าเท้าพับลำตัวเลย อุทนาสนะพยักหน้าขึ้นลงได้ หันหน้าไปมาซ้ายขวาได้ค่ะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อคอแป๊บหนึ่ง จมูกเท้าหนักๆนะคะ ยกสะโพกขึ้น รู้สึกว่าอยากจะยืดได้มากขึ้น ใช้มือทั้งสองข้างค่ะ ผลักพื้นไปทางด้านหน้า หน้าท้องทำงานพับลำตัวได้เยอะขึ้นอีกนิดนึง หายใจเข้า halfway ค่ะ หายใจออกวางฝ่ามือนะคะ ก้าวเท้าขวา ก้าวเท้าซ้ายไปทางด้านหลังค่ะทุกคน ม้วนก้นกบ เจอกันในท่าแพลงค์ หายใจเข้าลึก หายใจออกนะคะ ค่อยงอหัวเข่าค่ะ เจอกันในท่า Table Top ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะในท่า Table Top ตรงนี้ค่ะ หายใจเข้าค่อยๆนะ อึ๊บ พับเข่าด้านขวา เรายกปลายเท้าขึ้นมาก่อนนะคะ จะกระดกเท้าหรือพอยเท้าก็ได้ค่ะ แล้วแต่ถนัดเลย พับเข่าปุ๊บ แฮมสตริงทางด้านขวาจะทำงานค่ะ หายใจเข้าทางจมูกลึกๆ หายใจค่อยๆลอยเข่าขวาขึ้นมานะคะ จากพื้น เข่าขวาลอยขึ้นมาจากพื้นแล้วค่ะ จากตรงนี้เราหายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกค่ะ ดึงหัวเข่าขึ้นมาแตะกับจมูก โค้งหลังผลักพื้นให้ไกลเลย แล้วหายใจเข้ายกเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะ โดยที่ยังพับเข่าข้างขวาอยู่ขึ้นมาเจอกันในท่า downward facing dog แบบนี้ บีบต้นขาด้านในเข้า ดึงไหล่ไกลหูยกท้องแขนด้านล่างขึ้นมาให้ไกลจากพื้นค่ะ น้ำหนักลงที่ปลายนิ้วทั้งหมด หายใจออกทางจมูกยาวๆ เงยหน้าหายใจเข้านะคะ งอข้อศอกแตะพื้นค่ะ ดึงไหล่ไกลหูกดข้อศอก กดฝ่ามือแตะพื้น เงยหน้าหายใจเข้ายกข้อศอกขึ้น downward facing dog แล้วจากตรงนี้นะคะ หายใจออกค่ะ ทางจมูก เงยหน้ากดข้อศอกลง ดี ดึงไหล่ไกลหู ผลักพื้นค่ะ ข้อศอกกับฝ่ามือ หายใจเข้ายกข้อศอกขึ้น สองแล้ว หายใจออกนะคะ กดข้อศอกลง ผลักสะโพกขึ้น หายใจเข้ายกข้อศอกขึ้น สามค่ะ ขออีกสองที หายใจออกกดข้อศอกลง บีบต้นขาด้านในให้แน่น หายใจเข้ายกข้อศอกขึ้น สี่แล้ว ขออีกทีเดียวค่ะ เงยหน้า หายใจออกกดข้อศอกลง เก็บค้างไว้ได้ค่ะ หายใจเข้ายกข้อศอกขึ้น ดาวด็อก สุดท้ายแล้วหายใจออกค่ะ เงยหน้าเรากดข้อศอกลง เป็นดอลฟินแบบนี้ค่ะ เราพยายามผลักสะโพกขึ้น ค้างท่าไว้แป๊บหนึ่งห้า สี่ ตามองข้างหลังได้ สาม สอง หนึ่ง บีบเข่าให้แน่นๆ เงยหน้าแล้วหายใจเข้ายกขึ้นมา เป็นดาวด็อกนะคะ หายใจออกดึงไหล่ไปอยู่เหนือข้อมือค่ะ กดหัวเข่าด้านซ้ายลง กดหัวเข่าด้านขวาลง พักในท่า tabletop ตรงนี้ หายใจเข้านะคะ บีบสะบักอกเปิด กระดกก้นกบค่ะ ยืดคอด้านหน้าแล้วหายใจออก ม้วนก้นกบเก็บคาง มากลับมาในท่า tabletop นะคะ เราสลับทำอีกข้างหนึ่งค่ะ พับหัวเข่าข้างซ้าย เราลอยปลายเท้าซ้ายขึ้นมาค่ะ หายใจเข้าลึก ถ่ายน้ำหนักนะคะ ไปที่หัวเข่าขวาแล้วหายใจออกเกร็งหน้าท้องม้วนก้นกบลอยเข่าซ้ายขึ้น จากตรงนี้หายใจเข้าทางจมูกลึกยังค้างท่าไว้ตรงนี้อยู่ค่ะ พยายามกระดกก้นเพื่อให้เข่าข้างซ้ายเราสามารถลอยขึ้นมาได้มากขึ้นนะคะ หายใจออกงอหัวเข่า ม้วนก้นกบหน้าผากแตะหัวเข่าค่ะ หายใจเข้าตรงนี้ลอยเข่าขวาขึ้นมาค่ะ เจอกันในท่า downward facing dog โดยที่ยังพับเข่าข้างซ้ายไว้อยู่แฮมสตริงทำงานเยอะมาก บีบต้นขาด้านในยกท้องแขนขึ้นมาจากพื้นค่ะ บีบหัวเข่าด้านซ้ายค่ะ เข้ามาให้แน่น พับให้แน่นเลย หายใจออกเงยหน้ากดข้อศอกลงค่ะ เป็นดอลฟิน มือข้อศอกดันพื้น ตามองข้างหลังที่เท้าได้ ยกสะโพกขึ้นไปให้สูงค่ะ หายใจเข้าแล้วเงยหน้ายกข้อศอกขึ้น downward facing dog หนึ่งแล้ว ขออีกสี่ทีนะ สี่เซตค่ะ หายใจออกค่ะ เงยหน้างอข้อศอกแตะพื้นเป็นดอลฟิน ข้อศอกฝ่ามือดันพื้นให้หนักๆ ผลักสะโพกขึ้นค่ะ หายใจเข้ายกข้อศอกขึ้น downward facing dog สองแล้วนะคะเหลืออีกสามเซตหายใจออกกดข้อศอกลงค่ะ Dolphin ผลักสะโพกขึ้นห้อยศีรษะลงแล้วข้อศอกกับฝ่ามือดันพื้นไว้หายใจเข้ายกขึ้นมา Down Dog เราจะมองไปที่ฝ่าเท้าตลอดเวลาเลยก็ได้นะคะหรือใครอยากเงยหน้ามองที่ข้อศอกเวลาที่เรากดข้อศอกลงที่ Dolphin เมื่อเราหายใจออกแบบนี้ก็ได้อึ๊บหายใจเข้ายกข้อศอกขึ้น Down Dog อีกสองเซตสุดท้ายค่ะหายใจออกกดข้อศอกลง Dolphin หายใจเข้ายกข้อศอกขึ้นหนึ่งเซตสุดท้ายแล้วหายใจออกกดข้อศอกลง Dolphin บีบต้นขาด้านในให้แน่นค่ะแล้วหายใจเข้ายกข้อศอกขึ้นหายใจออกกดข้อศอกลงค้างท่าไว้หายใจแล้วค่อยยกข้อศอกขึ้นค่ะหายใจออกยกส้นเท้าดึงไหล่มาอยู่เหนือข้อมือกดเข่าขวากดเข่าซ้ายแตะพื้นเป็น Table Top ทุกคนพักก่อนในท่า Child Pose ค่ะปลายเท้าชิดติดกันกางเข่ากว้างเอื้อมมือไปหาด้านหน้าหน้าผากเราแตะพื้นนะคะหายใจเข้าออกทางจมูกค่ะสแกนร่างกายนะว่าเป็นยังไงบ้างเรา warm up กล้ามเนื้อแขน warm up กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อหน้าท้องแล้ววันนี้เพิ่มมาก็คือ hamstring นะคะการทำงานของ hamstring ค่ะการหดเพื่อให้เข่าเราพับได้มาเราจะมา set up เลยนะคะ Headstand ค่ะใครพร้อมแล้วมาเลยนะแล้ววันนี้เราใช้บล็อกค่ะมีผนังอยู่ตรงนี้ทุกคนอย่าลืมเข้าหาผนังนะคะมาเลยสะโพกชิดผนังหลังชิดผนังบล็อกอยู่ตรงระหว่างส้นเท้าของเราค่ะอยู่ระหว่างข้อเท้าของเราถ้าเกิดว่าแบบยกขาขึ้นมาหนึ่งข้างแบบนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าบล็อกจะอยู่ระหว่างตรงช่วงฝ่าเท้าข้อเท้านะคะพอดีเลยมาแล้วใครได้แล้วค่ะหมุนลำตัว เข้าหาผนังเราคุกเข่าค่อมบล็อกแบบนี้ได้นะคะห่างจากผนังหนึ่งฝ่ามือค่ะมือจับกันให้แน่นมือจับข้อศอกไว้อึ๊บเป็นระยะที่ข้อศอกเราอยู่ใต้หัวไหล่แล้วจับมือประสานกันค่ะกดมือลงพื้นเก็บคางกลางศีรษะปักพื้นค่ะแล้วค่อยยกหัวเข่าขึ้นหายใจก่อนเดินเท้าเข้ามาให้ใกล้กับบล็อกดึงไหล่ใกล้หูกดข้อศอกกดฝ่ามือลงพื้นค่ะค่อยๆเดินเท้าขึ้นไปข้างบนบล็อกยืดคอให้ยาวๆหายใจเข้าทางจมูกลึกๆยกขาข้างขวาขึ้นไปข้างบนเพดานค่ะบีบต้นขาด้านในเข้าให้แน่นๆรู้สึกในการหมุนต้นขาด้านในขาขวาค่ะขึ้นมาหมุนเข้าหาแกนกลางลำตัวค้างท่าไว้หายใจเข้าลึกยืดคอยาวหายใจออกค่อยๆปล่อยขาข้างขวาลงค่ะสลับนะหายใจเข้ามือบีบให้แน่นกดข้อศอกแตะพื้นหายใจออกยาวๆแล้วหายใจเข้าครั้งต่อไปค่ะยกขาข้างขวาขึ้นโทษทียกขาข้างซ้ายขึ้นไปข้างบนเพดานบีบต้นขาด้านในเข้าค่ะ บีบต้นขาด้านในเข้า แล้วค่อยปล่อยขาข้างซ้ายลงไปบนบล็อก กดเท้าลงค่ะ มาทุกคนพักก่อนในท่า Child Pose นะคะ หายใจลองสแกนร่างกาย <coughs> ว่าวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง การขึ้น Headstand ครั้งแรกของวันนี้นะคะ ย้ำอยู่กับลมหายใจตัวเองค่ะ เช็คกล้ามเนื้อแล้วก็ เช็ค alignment ของตัวเองนะคะ เวลาที่เราเดินเท้าเข้าไปแล้วสะโพกไปอยู่เหนือศีรษะแล้ว เราหายใจเรา โฟกัสตรงไหนนะคะ สายตาอย่าลืมค่ะ หาจุดที่เรามองแล้วอยู่นิ่งๆได้นะคะ โดยที่ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น หายใจได้ดีขึ้น มาต่อเซตที่สองเลย มา บล็อกอยู่ระหว่างข้อเท้าค่ะ พร้อมแล้วหมุนตัวเข้าหาผนัง มา set up นะคะ มือจับข้อศอกฝั่งตรงข้าม ประสานกันห่างจากผนังหนึ่งฝ่ามือค่ะ กลางศีรษะแตะพื้น พร้อมแล้วยกเข่าขึ้นมาเลยนะคะ อยู่กับลมหายใจของตัวเองค่ะ ไหลคอยกเท้าทั้งสองข้างค่ะ ขึ้นไปบนบล็อก กดฝ่ามือ บีบมือให้แน่นค่ะ กดข้อศอกลงพื้น ยืดคอให้ยาว หายใจเข้าทางจมูกลึก ออกทางจมูกยาวๆหายใจเข้านะคะ ยกขาข้างขวาขึ้นไปค่ะ บีบต้นขาด้านในเข้า หมุนต้นขาด้านในเข้า ไหลค่อยลอยขาข้างซ้ายขึ้นมาจากบล็อกค่ะ ออกแรงบีบต้นขาด้านใน หายใจเข้าทางจมูกลึก หายใจออกนะคะ ปล่อยขาซ้ายลงมาบนบล็อก ปล่อยเท้าขวาลงมาบนบล็อกค่ะ หายใจเข้าทางจมูกลึก ออกยาวๆ หายใจเข้ายกขาข้างซ้ายขึ้นมาค่ะ บีบต้นขาด้านในเข้า ฝ่ามือบีบแน่น ข้อศอกแตะพื้นแล้วค่อยๆ ออกแรงหมุนต้นขาด้านในขาซ้ายเข้ามา เรายกขาขวาขึ้นมาจากบล็อกค่ะ หายใจเข้าทางจมูกลึก หายใจออกนะคะ ค่อยๆ ปล่อยขาขวาลง ปล่อยขาซ้ายลง เอาเท้าออกจากบล็อก เราพักในท่า Child Pose ค่ะ มาพักใน Child Pose ก่อน หันข้างได้นะคะ อยากหันขวาหันขวาได้เลย สแกนร่างกายแล้วหายใจค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง หันซ้ายได้ อยู่กับลมหายใจของตัวเองนะคะ สังเกตร่างกายดูค่ะ วันนี้ยังใช้ต้นขาด้านในยังคงหมุนต้นขาด้านในเข้า เพื่อให้สะโพกทั้งสองข้างของเรา อยู่ในระนาบเดียวกันนะคะ เพื่อที่ขาข้างล่างจะยกขึ้นมาได้ มาเลยเซตสุดท้ายเราจะคีปให้ขาข้างบนค่ะ อยู่ในตำแหน่งเดิม ไม่ยกขาข้างบนให้มันมากไปกว่าเดิมแล้ว แต่ขาที่จะต้องทำงานค่ะ ในเซตต่อไปก็คือขาข้างล่าง เราจะพยายามใช้แฮมสตริงในการหดเข้า เพื่อให้เราพับเข่าเข้ามาหาอกได้ เห็นนะคะ พร้อมแล้ว set up เลย อึ๊บ มา หมุนตัวค่ะ เข้าหาผนัง มือจับข้อศอกฝั่งตรงข้ามประสานกันห่างจากผนังประมาณหนึ่งฝ่ามือนะคะ บีบมือให้แน่น กดข้อศอกแตะพื้นเก็บคางกลางศีรษะปักลงค่ะ มา พร้อมแล้วยกเข่าขึ้นแล้วเดินเท้าเข้ามาใกล้ลำตัวมากขึ้น วางเท้าไว้บนบล็อกค่ะ กดข้อศอก บีบฝ่ามือ ยืดคอให้ยาว หายใจเข้าทางจมูกลึก ออกทางจมูกยาวๆ หายใจเข้านะคะ ยกขาข้างขวาขึ้นไปข้างบนค่ะ ออกแรงที่ต้นขาด้านใน หมุนต้นขาด้านในเข้า หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆนะคะ อืบลอยขาข้างซ้ายขึ้นมาจากบล็อกค่ะ ออกแรงบีบต้นขาด้านในทั้งสองข้าง แล้วเราค่อยๆหดแฮมสตริงค่ะ ดึงเข่าข้างซ้ายเข้าหาอก ดึงก้นกบ ขึ้นไปหาเท้าด้านบนค่ะ ยืดคอให้ยาวๆ หายใจเข้าทางจมูกลึก เอาปลายเท้านะคะ มาแตะปลายเท้าซ้ายนะ แตะหน้าขาด้านขวาได้ ค้างท่าไว้ หายใจ แล้วปล่อยขาซ้ายลง ปล่อยขาขวาลงไปที่บล็อกค่ะ หายใจเข้าทางจมูกลึก ออกทางจมูกยาวๆ มาต่ออีกข้างนึง หายใจเข้ายกขาซ้ายขึ้นมาค่ะ หมุนต้นขาด้านในเข้า ลอยขาข้างขวาขึ้นมาจากบล็อก บีบต้นขาด้านในให้แน่นๆเลย หายใจเข้าทางจมูกลึกๆ หาจุดโฟกัสไว้นะคะ หายใจ แล้วหายใจค่อยๆค่ะ พับขาข้างขวา แฮมสตริงหด ปลายเท้าด้านขวาแตะหน้าขาด้านซ้ายได้แตะเลย หายใจแล้วค้างท่าไว้ แล้วเราค่อยปล่อยขาขวา ปล่อยขาซ้าย ปล่อยเท้า ปล่อยเข่า ออกจากท่าช้าๆ พักในท่า Child Pose นะคะ หันขวาได้ค่ะทุกคน เหยียดยืดกล้ามเนื้อคอ หันซ้ายได้ กดหน้าผากแตะพื้นให้หนักๆในท่านี้เลยนะคะ ทุกคนสามารถพักในท่า Child Pose ค่ะ ได้นานเท่าที่ทุกคนต้องการได้เลย แล้วก็วันนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ทุกคนฝึกแล้วอย่าลืม short note ไว้ จดไว้ได้ บันทึกวิดีโอไว้ได้ หรือถ้าถ่ายรูปไว้ก็ได้นะคะ เพื่อให้เราสามารถจดจำได้ว่าวันนี้ค่ะเป็นยังไง รู้สึกเป็นยังไงบ้าง เมื่อเราผ่านจากการใช้เก้าอี้มาใช้บล็อกนะคะ ที่ต่ำลงแล้วเราจำเป็นที่จะต้องใช้กล้ามเนื้อของตัวเอง เพื่อพยุงลำตัวขึ้นไปนะคะ ทำได้ไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นการเรียนรู้เราค่อยๆเพิ่มความมั่นใจในตัวเองนะคะ ที่เราจะก้าวผ่านจุดความกลัวไปได้ แล้วยิ่งเราเริ่มมีพัฒนาการ เริ่มมีประสบการณ์ในการฝึกไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเข้าใจร่างกายของตัวเองมากขึ้น เข้าใจ anatomy มากขึ้น แล้วก็มีความกล้ามากขึ้น แล้วบอมเชื่อว่าทุกคนจะสามารถทำท่า Headstand ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ Namaste.